ก้าวต่อไปที่อยากจะผลักดันในนามสสแล้วกันว่าเราจะสร้างความเท่าเทียมแบบนี้ให้มันเกิดขึ้น ต่อไปก้าวต่อไปคืออะไร
ที่ว่าวันนี้ทางรัฐบาลเองก็ยังมีการร่างในเรื่องของพรบอัตลักษณ์กันนะคะคิดว่าตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ ความหลากหลายที่เกิดขึ้นนะคะมีความครอบคลุมให้กับผู้ที่ใช้ชีวิตจริงมากๆขึ้นแล้วก็ยังมีในเรื่องของการให้สิทธิ์ ไม่ว่าคนที่จะทำงานอาชีพใดเนี่ยให้เขาต้องได้รับการดูแลจากทางภาครัฐอย่างสวัสดิการที่ดีแล้วก็มีมาตรฐานก็รอติดตามชมนะคะเราเองก็จะพยายามทำงานให้สำเร็จโดยเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดให้ได้ดีที่สุดนะคะเพื่อพี่น้องประชาชนที่ฝากความหวังไว้กับพวกเราค่ะ
ขอบคุณครับสสอิ่มนะครับธีรรัตน์สำเร็จวานิชสสกรุงเทพมหานครพรรคก้าวพรรคเพื่อไทยนะครับคุณผู้ชม นี่วันนี้มาหลังจากที่ผ่านพรบประชามตินะวันนี้สภารับสี่ร่างนะครับพรบประชามติในบทบาทของสสเสร็จแล้วพี่อิ่มก็มาที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับคุณผู้ชม